มึงเป็นหยัง มึงดิ้นหยัง กูถามมึงดูบัดนี้ ถามมึงแน่ มึงเป็นหยัง เออ ถ้าเว้าขึ้นมึงให้เงินกูเบิดโคตรเบิดเชื้อ เบิดเชื้อเบิดโคตร ไผไปขอมึงล่ะ กูถามมึงแน่ ไผไปขอมึงเงินนั่น ฮะ กูเข้าใจอยู่ดอก คำว่าบุญคุณมึงให้นะ กูเข้าใจอยู่ จิตใต้สำนึกกูน่ะมันมีอยู่แล้วในโตกูนั่น นะ กูสิบอกไว้ให้ มึงสิมาเว้าเพื่อ ไผมันสิอยากไปประจานมึง ไผสิอยากเว้าเรื่องมึง กูถามแน่ กูออกจากมึงมานี่ตั้งแต่เรื่อง ตม. แล้ว กูขอโทษมึงแล้ว กูขอโทษมึงสองเทื่อสามเทื่อแล้ว มึงเข้าใจบ่ คำมันนั่นแหละจิตใต้สำนึกของกูนั่น เออ กูขอโทษมึงแล้วเรื่อง ตม. นั่น เออ มึงสิเอาหยังอีกล่ะกับกู กูขอโทษมึงสองเทื่อสามเทื่อ มึงก็ให้คนมาบอกกู ออกมาขอโทษอีก ออกมาอีกเทื่อหนึ่ง เออ ให้เวลา 2 มื้อ 3 มื้อเด้อ มึงบอกนะ กูก็ขอโทษ แล้วมึงสิเอาหยังอีกแล้ว กับกูน่ะ กับชีวิตครอบครัวกู มึงสิเอาหยังอีกล่ะ ฮะ มึงหาว่ากูน่ะขอโทษแบบตอหลอกตอแหล หลังจากเขาไลฟ์สดมึงปุ๊บ ยามมื้อแลงมา ยามมื้อเช้ามา กูก็เฮ็ดคลิปเลย เฮ็ดคลิปบอกว่าอย่าไปเว้าให้ลาวเด้อ อย่าไปเว้าให้ลาวเด้อ ลาวบ่เกี่ยว ลาวบ่รู้เรื่องหยังเด้อ ข้อยก็บ่ได้รู้เรื่องหยังเด้อ เขาขึ้นไลฟ์สดกัน ข้อยบ่ได้ฮู้เรื่องหยังเด้อ มึงสิฟังอีกบ่ เรื่องเก่าๆเดิมๆนี่ มันออกจากปากกูนี่ ฮะ มึงสิมาเคียดแค้นหยังกูกระดอกกระเดี้ยแท้ กูไปเอาเงินหยังมึง ถามมึงเนี่ย ไผไปเอาเงินหยังมึงเล่า มึงเข้ามาหากูเองบ่แม่นติ กูบ่ได้ไปหามึงเด้ กูบ่ได้ไปหามึงที่กรุงเทพฯเด้ มึงแล่นลงมาหากูเองเด้ เออ อันนั้นกูเข้าใจว่าเวลามึงฮัก เออ กูก็ว่ามึงดี กูจังต้อนรับมึง กูจังให้มึงเข้ามา เออ บ่อนอยู่บ่อนเซากูก็บ่มีดอก บ่อนอยู่บ่อนเซากูก็ได้อยู่แบบสกปรกโสโครกคือมึงเห็นนั่นแหละ มึงก็ว่าบ่เป็นหยัง มึงรับได้ มึงก็ว่ามึงคนบ้านๆคือกันกับกู เออ มีสาดใบหนึ่ง มีหมอนใบหนึ่ง มึงก็นอนได้แล้ว บัดที่มึงมาแล้ว มึงเอากูไปเว้า มึงเอากูไปเว้าว่าครอบครัวกูน่ะสกปรกโสโครก กินน้ำก็กินอันน้ำกระติก กูบ่อยาก เออ กูกลืนบ่ลง มึงเว้านั่น มึงสิว่าจังใดอีกบาดนี้ ฮะ ถ้ามึงเว้าขึ้น มึงให้ฮอดโคตรพ่อโคตรแม่ ให้เบิดโคตร มึงให้หลายปานใด หา มึงเว้ามาดู เบิดโคตรนั่น มึงให้หลายปานใด มึงให้เบิดจักล้านจักแสนล่ะ มึงเว้ามาดู หา อีสันดาน มึงเว้ามาดูเงินมึงน่ะ มึงคือจะมาโพดมาโพดแท้ บุญคุณกับมึงนี่ คือมาคักแท้ บุญคุณกับมึงนี่ บัดมึงด่ากู มึงออกมาด่ากู มึงให้คนอื่นออกมาด่ากูเด้สะ ไผล่ะมันโง่ มันบ่มีคนโง่เด้ เบิ่งอะ เบิ่งคลิปแต่ละคลิปน่ะ ผู้ใดเข้าข้างกู ผู้ใดอยู่ทางกูน่ะ มึงเอาไปเบิด มึงโอนเงินให้เขา มึงเอาเงินให้เขาออกมาด่ากู มาซอยมึงนั่น เพื่อมึงขาดความอบอุ่นนั่น ไผล่ะมันโง่ คนเบิ่งเขาบ่ได้โง่ดอก คนเบิ่งน่ะ กูสิบอกไว้ให้ อีผู้เข้าข้างมึงน่ะ กูถามแหน่ มันฮู้จักดีหรือบ่ ฮู้จักดีหรือยัง กูถามแหน่ ฮะ มึงจะเข้ามาหากูเอง มึงก็ให้ครอบครัวกูเอง ลับหลังกล้องมึงคุยหยังกับแม่กู กูบ่ฮู้อะนะ แต่เรื่องที่กูคุยกับมึงน่ะ กูรู้แน่นอน กูรู้เบิดทุกคำ คำใดที่กูคุยกับมึง คำใดที่มึงคุยกับกูน่ะ กูรู้เบิดนะ อีสันดาน มึงสิมาเรียกร้องหยังอีก กูถามมึงแน่ เงินทุกบาททุกสตางค์ เงินในกระเป๋าเจ้า ผู้ใดไปเอา ผู้ใดไปเอาได้ เงินในกระเป๋าเจ้าหั่นฮะ ให้หลายปานใด ให้เบิดโคตรนั่น กูถามมึงแน่ มึงให้หลายปานใด ให้หลายส่ำใด ฮะ มึงคือสิมาทวงคักแต่บุญคุณกับชีวิตกับครอบครัวกูนี่ คำกะทวง คำกะเนรคุณ สองคำกะเนรคุณนี่ กูถามมึงแน่ มึงเว้าขึ้นน่ะ มึงออกมาด่ากูหยัง มึงออกมาแฉกูหยัง มึงมาเนรคุณกูหยัง กูจะถ่มน้ำลายมื้อนี่ กันกับกูเหลือมกเหลือใจกับคำเว้าของมึง คำสถุนของมึงนี่ จริงแล้วกูบ่อยากสนใจมึง แม้แต่หนังหน้ามึงกูยังบ่อยากเห็น กูสิบอกไว้ให้ซะ มึงจำใส่กะโหลกเน่าๆมึงไว้โลด ตอนแรกกูออกมาแล้วนะ เรื่อง ตม. บ่เกี่ยว บ่รู้เรื่องด้วย มึงก็หาว่ากูน่ะเป็นต้นตอ ก็บอกแล้วเด้ว่ามันเป็นการเข้าใจผิด มึงบ่เข้าใจภาษาคนติ มึงเข้าใจแต่ภาษาหมาติ เว้ากับมึงนี่ กูถามมึงแน่ กูบอกมึงตั้งแต่หลายเทื่อแล้ว ไปจับกุนจับก้อน เอาผู้นั้น ไปหาผู้นั้น ไปหาผู้นี้ กูบ่ได้ผิดกับคนบ่อกุ้ง มึงก็ให้คนบ่อกุ้งมาผิดกับกู มึงสิว่าจังใดซะ มาเฮ็ดใส่กูนี่มันจักคลิปแล้ว ก่อนกูจะเหลืออด กูจังได้ออกมาด่ามึงนี่ มึงสิให้กูนั่งเบิ่งมึงเฮ็ดใส่กูอย่างเดียวติ มันเป็นไปบ่ได้ดอกอีห่า มันเป็นไปบ่ได้ กูสิบอกไว้ให้ซะ เพราะมึงบ่แม่นแม่กู มึงบ่แม่นสายเลือดกู กูบอกมึงแล้วเด้ มึงเข้าหาแม่กูเองบ่แม่นติ หลังจากมึงผิดกับกูบ่แม่นติ หลังจากมึงบ่มักกู หลังจากกูบ่เอามึงแม่นบ่ มึงก็เข้าหาแม่กู แม่กูลาวเล่นเฟซเล่นไลน์บ่ได้เด้อ ถ้าคนบ่ทักหาลาว ถ้าบ่คนพิมพ์หาลาวเองนะ กูสิบอกไว้ให้ มึงเข้าไปเพื่อหยังซะ มึงฮู้อยู่กูกับแม่กูมีประเด็นกันผิดกัน มึงเข้าไปเพื่อหยัง กูถามมึงแน่ ถ้ามึงบ่อยากเพื่อที่จะทำลายกู ปากมึงบอกว่ามึงบ่ได้ให้แม่เขาออกมาด่า ออกมาด่า แต่มึงก็โอนเงินให้ลาว มึงโอนเงินให้ลาว เพื่อมาเฮ็ดใส่กู มึงสิว่าจังใดซะ ช่วงเด็กน้อยสี่ห้าคนมาอยู่นำกู กูซื้อของไปให้ กูซื้อของไปให้เด็กน้อย มึงก็โอนเงินให้แม่กู เอาเฮ็ดใส่มันเลย มันซื้อหยังให้เด็กน้อย เจ้าก็ซื้ออันนั้นเด้อยาย หรือมึงสิกล้าเถียง มึงกล้าปฏิเสธบ่นี่ มึงเฮ็ดเฮ็ดหยังซะ ถ้ามึงเป็นคนดีนะ หาอีห่า มึงบ่ต้องเอาประเด็นคนอื่นมาเว้าหยังกับกู มึงเอาประเด็นมึงกับกูเท่านั้น กูบอกไว้แล้วว่าบุญคุณของมึงน่ะมันบ่มีแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะปากมึงเอง มึงอยากให้กูด่าเพราะปากมึงเอง ถ้ามึงบ่เฮ็ดคลิปออกมานะ ไผสิไปด่าหัวมึงบ่ จบแล้วก็จบไปติ กูขอโทษแล้ว แม่กูก็ยกฮอดขันห้าพุ้นให้สูนั่น สูเว้าหยังบัดยกขันห้า ขันห้าขันแปดบ่มีอันครบมัน เฮ้ย มีแต่กูสิเตะถิ่มละขันห้า เบิ่งพวกสูเว้าแน่ ผู้เฒ่าอายุ 60 ปียอมขอโทษสูนะ ทั้งๆ ที่ลาวบ่ได้ด่าสูนะ กูสิบอกไว้ให้ สูควรสิหยุดนะ สูควรสิให้อภัยนะ แม่กูบ่เคยเฮ็ดคลิปออกมาด่ามึงอีกนะ กูสิบอกไว้ให้นะ มึงไปคิดและไตร่ตรองดีๆ จิตใต้สำนึกของมึงน่ะ มันมีบ่ในสมองน่ะ ความเป็นคนของมึงนั่น อันนี้กูเข้าใจในระหว่างกูกับแม่กูผิดกัน คนผิดกันมันก็สามารถที่จะใส่ร้ายกัน สามารถที่จะเว้าใส่กัน กูบอกแล้วว่าแม่กูก็คือแม่กู สิบอกไว้ให้ซะ มันเกี่ยวหยังกัน สิมาเว้าหาสแต็กหยังอีก เว้าเพื่อหยัง กูถามแหน่ เว้าขึ้นให้เบิดโคตรเบิดเหง้า เงินเท่าใดแล้ว มึงเอาหลักฐานมา มึงหามา กูบอกมึงนั่นหามา หลักฐานนั่นหามา มึงก็ไปฟ้องเอา บัดนี้กูบอกมึงละเด้ มึงก็ไปฟ้องเอาแหละ มึงอยู่กับน้องสาวมึงอยู่ มึงก็ไปฟ้องเอา มึงอยากได้หยังมึงก็ไปฟ้องเอากับกูนี่ กูขี้ออกมาแล้ว กูบอกมึงแล้วเด้ มึงสิมาเว้าหยังกับกู เว้าขึ้นแม่กูขอ มึงบ่ฮู้ดอกว่ามึง อันว่าแม่มึงกับกูน่ะคุยหยังกัน เป็นหยังกูสิบ่ฮู้ เพราะว่าอันไลน์ที่มึงคุยกับแม่กูน่ะ กูเปิดฟังเบิดแล้ว อีห่ามึง มึงเอ่ยชื่อกู มึงด่ากูกับแม่กูน่ะ บ่ได้แม่นง่าย กูเข้าใจว่าแม่กูเว้าให้กู ถ้ามึงดี มึงสิไปชวนเว้าให้หยัง ชวนเว้าเรื่องลูกเขา กูถามมึงแหน่ ถ้ามึงหวังดีที่เข้าไปหาแม่กู มึงโอนเงินให้แม่กูน่ะ ฮะ มึงเอาสมองคิดแหน่เด้อ สมองมึงน่ะ อีห่ามึง มึงอย่าให้กูขึ้นนะมื้อนี้ โคตรเหง้ากูก็บ่ได้แม่นได้มึงน่ะ กูสิบอกไว้ให้ อีห่านี่แหม ให้เขาเองออกมาด่าเขาบัดนี้ เขาบ่สนใจออกมาด่า กูขอโทษมึงแล้ว และขอโทษมึงอีก มึงสิเอาหยังอีกกับกู ไปเฮ็ดคลิปกะแนกกะแหน เฮ็ดคลิปใส่กู บ่อปลาบ่อปูกู กูเฮ็ดไว้ สูกะสะระแหน่ลงไปนั่งเล่นในบ่อปูกู ลงไปหาหีแม่สูหยังอยู่หั่น กูถามสูแหน่ ผู้ใดเสนอหน้าให้มึงลงไป ถึงสิบ่แม่นที่กูก็ตาม แต่ว่าหม่องกูเฮ็ดหม่องกูสร้าง กูบ่ให้สูลงไป แต่สูก็ลงไปเฮ็ดใส่กูนั่น ฮะ ทุกคนก็บอกอยู่แล้วเด้ เข้าไปหาในบ่อกุ้งก็ให้ เพื่อสิมาทำลายครอบครัวกูโดยตรงมึงนะ ไผมันโง่ กูถามมึงแหน่ มันบ่มีคนโง่เด้ล่ะ เฮ็ดใส่กูหม่องหั้น นาฬิกากูซื้อให้ย่า สูก็บอกให้ลาวถอดถิ่ม เฮ็ดใส่กูนั่น หมาตัวใดมันบ่เห็น กูถามแหน่ สูเห็นแล้วสูทำท่าบ่เห็น ฮะ อย่าให้กูขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อ ออกมาด่ากูพาวพาว จับกลุ่มจับก้อนมาด่าครอบครัวกูเสียๆ หายๆ ว่ากูนี่เลว ว่ากูนี่สารเลว กูคนดีนะ สูบ่เฮ็ดแบบนี้ดอก ถ้าสูเป็นคนดีนั่น สูเอาหยังหม่องใดดี กูถามสูแหน่ หม่องใดความดีของสูน่ะ เฒ่าอยากตายเนาะ ออกมาจับกลุ่มจับก้อนไลฟ์สดด่าครอบครัวกูนั่น กูถามแหน่ ฮะ ถ้าสูดีจริงนะ สูสิมายุ่งหยังกับครอบครัวกู ถ้าครอบครัวกูบ่ดีนั่น สิมาทวงบุญคุณกับกูนี่ มาทวงหยังล่ะ กับกูน่ะ มันเอาหยังล่ะมาทวง เว้าขึ้นให้กูสงสาร กูเสียน้ำตาเพราะแม่มึง แม่มึงบ่แม่นโคตรบ่แม่นเหง้ากู กูก็เสียน้ำตา ก็มึงตอแหลไง น้ำตาตอแหลคือมึงเว้าให้กูแหละ นั่นแหละน้ำตาตอแหล ถ้ามึงหวังดีมึงสิไปอัดเสียงแม่กูบ่ เออ เพื่อเซฟตัวเองวันข้างหน้า เพราะว่า ถ้ามึงบ่หาเรื่องผิดเขา มันสิมีหม่องผิดบ่ กูถามมึงแน่ คือกูนี่ คือมึงก็พยายามเว้ากับตลอด คุยกับกูตลอดเวลา เออ คุยตลอดเวลา คุยกับกูนี่ เออ เรื่องหั้นเรื่องนี้ เรื่องหั้นเรื่องนี้ คุยกับกูแม่นหยังมึงบ่อัดเสียงนั่น เออ มึงไปโทรบอกพี่ทิพย์ มึงบอกว่า อันพี่คุยกับเขา พี่อัดเสียงเขาหมดแหละ คนดีบ่เขาเฮ็ดแบบนี้ กูถามมึงแน่ ฮะ อีสันดาน มึงดีหม่องใด ฮะ มึงอย่ามาอ้างว่าเงินมึงให้แม่กูนะ เงินมึงให้นะ กูไล่มึงเบิดแล้ว การบินโอนเงินนะ 25,000 เงินนั่น มันก็คุ้มในการที่มึงด่าแม่กูนั่นมาเท่าใดแล้ว เออ ครอบครัวกูน่ะบ่มีหม่องอยู่ บ่มีหม่องเซาแล้วคู่มื้อนี่ กูอยู่ของกูก็เดือดร้อน เออ สูสิเอาหยังอีก สูสิให้กูเหยียบฮอดจมดินอีกมื้อใด กูถามสูแน่ เออ สูสิมาด่าครอบครัวกูเพื่ออีหยัง เพื่ออยากให้คนเขาหูตาสว่างติ โอ้ย ผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่ ผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อ กูบ่ได้แคร์ เออ กูสิบอกไว้ให้ซะ เออ ผู้ใดฮักกูก็อยู่ต่อแค่นั้นแหละ เออ ให้สูน่ะจับกลุ่มจับก้อนกันหลายๆโลด เออ เว้าขึ้นว่าแม่กูนี่ขอ มึงก็เอามาแหละ ถ้ามึงมีหลักฐานคำว่าขอ แต่กูฟังน้ำเสียงลาวไห้เมื่อวาน กูก็บ่ได้มีว่าลาวขอเด้ เออ ลูกโอนให้เด้อแม่เด้อ ลูกโอนให้เด้อแม่เด้อ เดี๋ยวอีกสิ้นเดือนลูกก็สิโอนอีกเด้อ 50,000 เออ 5,000 ก็มึงเว้าเองบ่แม่นติ ไผมันบ่ได้ยินล่ะ ก็ในเมื่อคนเนาะ ผู้เฒ่าโทรไป มีคนให้กำลังใจ เออ คนมันเสียมกเสียใจกับลูกกับเต้า มึงบ่มีลูกนะ มึงบ่ฮู้สึกดอก มึงบ่มีลูกนั่น กูสิบอกไว้ให้ มึงน่ะเสียชาติเกิด เกิดมาเป็นคนบ่มีลูกนั่น บ่มีญาติ บ่มีพี่ บ่มีน้อง อาศัยอันโลกโซเชียลเป็นพี่เป็นน้องมึงน่ะ อีห่ามึง อีสันดานหมาส่ำนี่นะ เดี๋ยวกูออกมาด่ามึงอีก